การแปรงฟันเป็นกิจกรรมสำคัญในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ทุกคนรู้จักและทำเป็นปกติ แต่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ก็เหมือนกับว่าแปรงสีฟันก็ได้รับการพัฒนาให้เป็นอุปกรณ์ที่มีคุณภาพและประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีขึ้นอีกขั้น จึงทำให้การแปรงฟันไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมที่ต้องทำเพื่อความสะอาดเท่านั้น แต่ยังเป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดด้วยเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเห็นว่าเทคโนโลยีในแปรงสีฟันไฟฟ้าที่มีอยู่ในตอนนี้มีอะไรบ้าง และเป็นอย่างไรที่ทำให้การแปรงฟันเป็นกิจกรรมที่สนุกและมีประสบการณ์มากขึ้น Oral-B Electric Toothbrush iO สอง เริ่มต้นด้วยแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในวงการดูแลสุขภาพช่องปากอย่าง Oral-B ที่มาเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่นใหม่ชื่อว่า Oral-B สอง Electric Toothbrush ซึ่งมีการรวมเทคโนโลยีทำความสะอาดระดับมืออาชีพกับดีไซน์ที่เรียบง่ายและใช้งานง่ายดาย หัวแปรงแบบกลมที่สามารถหมุนและสั่นได้ตามเทคโนโลยีเทนโชโกช่วยให้แปรงสีฟันนี้สามารถขจัดคราบพลักได้ลึกกว่าแปรงธรรมดา แต่ยังมีความอ่อนโยนกับเหงือกด้วยระบบ Smart Pressure Sensor ที่จะแจ้งเตือนเมื่อออกแรงกดมากเกินไป มีโหมดแปรงสองรูปแบบสำหรับการทำความสะอาดประจำวันและดูแลเหงือก โดยเฉพาะหัวแปรงของแปรงนี้มีขนแปรงที่โค้งรับรูปฟันได้พอดี เพื่อเข้าถึงทุกซอกของช่องปากอย่างมีประสิทธิภาพ แบตเตอรี่ของแปรงนี้มีความชำนาญการใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ วันต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว ทำให้เหมาะกับทุกคนที่อยากลองใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าเป็นครั้งแรก หรืออยากดูแลช่องปากอย่างจริงจังมากขึ้น ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท But here's where it gets controversial คุณคิดว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าจะมีคุณภาพดีกว่าแปรงธรรมดาหรือไม่ มีคนบางคนอาจจะคิดว่าแปรงธรรมดาก็พอใช้แล้ว มีคนบางคนอาจจะคิดว่าแปรงไฟฟ้ามีคุณภาพดีกว่า และมีประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีขึ้นคุณคิดอย่างไร มาแบ่งปันความคิดเห็นในการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้ากันในกลางคนอื่นๆ Philips Sonicare เอ็กซ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อด้วยแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในวงการเครื่องใช้ไฟฟ้ามานานอย่าง Philips ที่มาเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่น Sonicare เอ็กซ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งมีการออกแบบเพื่อให้มีประสบการณ์การแปรงฟันที่สะอาดล้ำลึกแต่ยังคงอ่อนโยนต่อเหงือก มีโหมดแปรงฟันแบบสปาทั้งหมด ห้า โหมดที่ครอบคลุมตั้งแต่การทำความสะอาดจนถึงการเพิ่มความสว่างของฟันด้วยเทคโนโลยี Sonic Vibration ที่สร้างแรงสั่นความเร็วสูงกว่า สามหมื่น ครั้งต่อนาที ช่วยให้ขจัดคราบพลักและสิ่งสกปรกได้อย่างทั่วถึงโดยเฉพาะจุดที่แปรงสีฟันธรรมดาเข้าไม่ถึง มีหัวแปรงสองแบบคือ Professional Spa Massage Head ที่มีขนแปรงแบบ Soft Bristles ช่วยทำความสะอาดได้อย่างนุ่มนวลและ Gentle Whitening Brush Head ที่ปลายหัวแปรงมีความบางทำให้ซอกซอนเข้าไปตามซอกฟันได้เป็นอย่างดี มีระบบ Smart Timer ที่ช่วยควบคุมเวลาแปรงในแต่ละส่วนของช่องปากให้ครบภายใน สอง นาที ซึ่งเป็นเวลาที่ทันตแพทย์แนะนำมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน สอง สัปดาห์ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว ราคา สองพันเจ็ดสิบห้า บาท Usmile วาย หนึ่ง เอส Sony Electric Toothbrush กลับมาดูแปรงไฟฟ้าสัญชาติเอเชียกันบ้าง ที่มี Usmile วาย หนึ่ง เอส Sony Electric Toothbrush ซึ่งเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้า สอง หัวแปรงยอดขายมากกว่า สี่ ล้านเครื่องที่มีการรวมเทคโนโลยีกับการดูแลช่องปากอย่างชาญฉลาด มีระบบ Sonic Vibration ที่สร้างความเร็วสูงถึง สามหมื่นแปดพัน ครั้งต่อนาที ช่วยให้ขจัดสิ่งสกปรกได้ลึกกว่าการแปรงฟันทั่วไป มีขนแปรงดูพอนขนาดปลายเรียวอ่อนโยนต่อเหงือก และมี สาม โหมดการทำงานได้แก่ Clean Soft และ Massage ที่ให้คุณเลือกตามความต้องการ มี Smart Timer สอง นาทีที่ช่วยให้แปรงฟันได้ครบทุกส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ และมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว ทำให้เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าที่คุ้มค่าและเหมาะสำหรับเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าเครื่องแรกสำหรับมือใหม่ทุกคน ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Foreo ISSA สี่ เดินทางมาถึงแปรงสีฟันไฟฟ้าจากแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในวงการ gadget ทำความสะอาดใบหน้าอย่าง Foreo ที่มาเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่น ISSA สี่ ซึ่งยกระดับประสบการณ์การแปรงฟันให้ทั้งหรูหราและอ่อนโยนกว่าที่เคย มีหัวแปรงแบบ hybrid brush head ที่ผสานซิลิโคนเกรดทางการแพทย์กับขนไนลอนอ่อนนุ่ม ช่วยทำความสะอาดคราบพลัคได้สูงกว่าแปรงปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่ทำร้ายเหงือก มีเทคโนโลยี Sonic Pulse ที่สั่นได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้งต่อนาที มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานถึง หนึ่ง ปีต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว และหัวแปรงที่สามารถใช้ได้นานถึง หก เดือนมีดีไซน์ที่มาพร้อมการจับถนัดมือที่ดี และมีให้เลือกหลายสีสดใสแบบมินิมัลทำให้เป็นแปรงสีฟันสุดไฮเทคที่ให้ได้ทั้งฟังก์ชันและแฟชั่นในเวลาเดียวกัน ราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท